กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพา มาหายิงปลานะวันนี้ไม่ได้ตกปลานะครับ นี่เป็นหมายใกล้บ้านนะครับ หมายใกล้ๆบ้านนะฮะ จะเป็นหนองนะครับหนองใหญ่นะครับ หนองอยู่ข้างล่างนะ หมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมครับวันนี้ต้อง ซุ่มดูกันดูนะฮะ หนองนี้ปลาชะโดครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาชะโดนะฮะ ปุ๊ดไปแล้วครับ ขาดไปเลย เฮ้ย เสียดาย เก็บปลาเมื่อวานครับ ลูกศรติดนะ โอ้ ทะลุแล้วเนี่ยน่ะ ปอมใหญ่นี่เนาะ บ่ค่อยใหญ่เนาะ ผมเดือ 5-6 โลผมถึงเลยนะ
ประมาณกิโลนะ
ขึ้นแล้วนี่
อร่อย อร่อย
ดูเอาแผลเนาะ อ๋อ เปิงมันปุ๊ดอะกะน่ะ ถ้าโดนเหงี่ยงนี่มันเหลือ ถ้าโดนกระดูกวะนี่ โอ้ เปิงมันปุ๊ดอะ สาย 50 ปอนด์วะนี่ ไม่ได้ตัวเป็น เอาตัวตายครับ <laughs> โอ้ ถ้าตัวเป็นนี่เหมาะเลยเนาะ ไฮยีน่าครับ ไฮยีน่า เออ ที่นั่นลึกนะ ลืมไป
มาล่าเนื้อแห่งคนเขา
มันร้อยอีกเหรอ
อู้ เนาะ
ประมาณ 4 โลปลาย 5 โลนะ
ยิงหลายโมงอะหมูวะ
ช่วงเนี้ยครับ
แค่แสวกัน จะได้อยู่
มาแล้วเด้อต้อง
<laughs> ชะโด เออ ลูกศรติดเฮ้ย
อ๋อ โดนเหงี่ยงพอดีนี่
โอ้ เปิงมันตายกะ เปิงมันปุ๊ดอะกะ ก็ไหวมาปุ๊ดได้ง่ายๆ
โอ้ โอ้ แม่น
โอ้ เข้าเหงี่ยงนี่พอดีนี่
คือเนาะ เอ๋นะ
อยู่ได้เหรอเนาะ
มาแล้วเด้อ วันนี้กินอีเนาะ ประมาณ 5 โลเฮ้ย
ดู ฝูงปลานี้เนี่ย เป็นอาหารมันนะกันนะ โอ้โห เจ็บเข่าไปคายอะ ระวังมื่นนะ มื่นนะ ไอ้มันเป็นแบบตะไคร่จะได้ ผมพูดเนี่ย ตะไคร่น้ำอะ นี่ก็ได้ปลาริมโลครึ่งเลยนะ มันมีแหมตัวหมูโลนะ ยิ่งจะได้ของโลนะ